ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรท็อปฮิต ช่วงนี้นะครับเราเจอแต่เรื่องเศร้าหมองใจกันมามากแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูของสวยๆงามๆทำให้จิตใจเบิกบานกันดีกว่านะครับ กับเรื่องราวสิบนักกีฬาสาวสวยในโอลิมปิก สองพันยี่สิบ บอกได้คำเดียวว่าคุณผู้ชมต้องร้อง ว้าวกันแน่นอนนะครับ ก่อนที่จะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาณาจักรท็อปฮิตด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับดูเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมคอมเมนต์อันดับในใจของคุณมาด้วยนะครับ อันดับสิบจานจากรานเบ็ด เป็นตัวแทนทีมชาติสโลเวเนียในวัย ยี่สิบสอง ปีสร้างสีสันความร้อนแรงนะครับให้กับนักกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบ นี้ สาวน้อยมือเก่าเป็นเจ้าของดีกรีนักปีนเขาแชมป์โลกหกเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงิน ล่าสุดนี้เองนะครับยังสร้างสถิติใหม่ร่วมกับนักปีนผาหนุ่มคู่ใจ ปีนปล่องไฟภายในโรงงานไฟฟ้าที่ทาบูจีทางตะวันออกของสโลเวเนีย ซึ่งมีความสูงที่สุดในยุโรปด้วยนะครับทั้งคู่ต้องใช้ความพยายามถึงสองครั้งกันเลยทีเดียวกว่าจะพิชิตเป้าหมายได้สำเร็จนะครับทำสถิติเอาไว้ที่เจ็ดชั่วโมงสามสิบสองนาทียากที่ใครจะมาโค่นได้เลยนะครับมาพร้อมความสวยสุดติ่งกับมือที่เหนียวหนึบพอที่จะจับใจท่านผู้ชมคนไหนไว้ได้บ้างไหมครับผม อันดับเก้า สเตฟานีกิลเมอร์เป็นนักกีฬาโต้คลื่นหญิงวัยสามสิบสามปีจากนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย ก็ถูกจับตาในฐานะความหวังสำคัญที่จะซิวเหรียญทองโอลิมปิกให้ทีมชาติออสซี่ การันตีด้วยผลงานที่โดดเด่นทะลุตาจากการคว้าแชมป์เจ็ดสมัยในการแข่งขันชิงแชมป์โลกตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด เห็นหน่วยก้านแล้วบอกเลยว่า สามสิบ ยังแจ๋วจริงๆนะครับ ยังฟิตปึงทุกพิกัดทุกจุดจริงๆนะครับเหมือนสุภาษิตของไทยที่กล่าวไว้ว่ายิ่งแก่ยิ่งมัน แม่คุณเอ๋ยอายุสามสิบอย่างแจ๋ว อันดับแปดเลติเซียบูโพนี เลติเซียบูโพนีนักสเก็ตบอร์ดสาวสุดเซ็กซี่ในวัย ยี่สิบแปด ปีจากประเทศบราซิลเจ้าของรอยสักแห่งความหวัง เธอไม่ได้มาเล่นๆนะครับแต่เธอพกดีกรีแชมป์โลก หลายรายการรับประกันความเก๋าสาวเท่ขวัญใจคนรุ่นใหม่ เริ่มเล่นสเก็ตบอร์ดตั้งแต่อายุ เก้า ขวบนะครับจนกระทั่งอายุ สิบสี่ ปีได้รับการชักชวนให้ลงแข่งรายการใหญ่อย่าง Summer X Games ที่แคลิฟอร์เนียใช้เวลาสั่งสมประสบการณ์ไม่นานก็สามารถคว้าเหรียญทองมาครองให้ชื่นใจโดยสร้างสถิติเจ้าของ ห้า เหรียญทองจากการแข่งขัน X Games นอกจากนี้นะครับได้รับการยกย่องให้เป็นนักสเก็ตบอร์ดหญิงที่โดดเด่นที่สุดแห่งยุค และสร้างรายได้มหาศาลจากการเป็นพรีเซนเตอร์ สินค้าแบรนด์ดังระดับโลกอีกด้วยนะครับ อันดับเจ็ดเซล่ากูเนส นักวอลเลย์บอลชาวตุรกี เซล่ากูเนสนะครับเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงชาวตุรกีที่มีสัดส่วนสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรกันเลยทีเดียวนะครับน้ำหนักเธอแปดสิบแปดกิโลกรัมนะฮะสูงยาวเข่าดีที่มีหน้าตาสวย และฝีมือในการเล่นกีฬาก็ดีไม่แพ้กันเลยนะครับ ทุกครั้งที่เธอลงสนามแข่งขันจะเป็นที่จับตามองของกองเชียร์หนุ่มๆทั้งหลายโดยเส้นทางของเธอนะครับเริ่มต้นเข้าสู่ทีมชาติตั้งแต่อายุได้เพียงสิบห้าปี ในทีมชาติรุ่นอายุต่ำกว่าสิบแปดปี และก็ไต่อันดับมาต่อเนื่องจนสู่ทีมชาติชุดใหญ่ได้สำเร็จโดยปัจจุบันครับเล่นในตำแหน่งป้องกันกลาง ของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกี หน้าตาเธอช่างยียวนกวนหัวใจจริงๆนะครับ อันดับหกฟาราแอนอับดุลฮาดี ฟารานะครับเป็นนักกีฬายิมนาสติกสาวสวย ลงแข่งขันโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ในฐานะตัวแทนของประเทศมาเลเซีย มาพร้อมความสวยหน้าคมสไตล์สาวอาเซียน หน้าตาแบบนี้บอกเลยว่าถูกใจคนไทยแน่นอนนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนั่งดูอย่างมีความสุขและเอามือกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาณาจักร TopHit ด้วยนะครับ และผมจะพาท่านผู้ชมมาดูความสวยของเธอกันไปยาวๆกันเลยนะครับ อันดับห้า อาบิซักแซมเบิร์ก อาบิซักแซมเบิร์ก นักกีฬาเทควันโดหญิงสาวชาวอิสราเอลวัย สิบเก้า ปีถึงแม้ว่าเธอจะพ่ายแพ้ให้แก่จอมเตะสาวไทยอย่างเทนนิสพานิพักษ์วงศ์วัฒนกิจแบบเอาท์สกอร์ด้วยคะแนน ยี่สิบเก้าต่อห้า แต่หลังจากนั้นก็มีแฟนๆคอกีฬาเปิดวับอินสตาแกรมของเธออย่างสนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียวนะครับ กับภาพไลฟ์สไตล์ที่น่ารักสมวัยน่ารัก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 จริงๆเลยนะครับบอกเลยว่าน่ารักจริงๆจริงๆ อันดับสี่เอลิก้าชมิด ลำกดสาวสุดฮิต จากทีมชาติเยอรมันวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับจึงได้รับการยกย่องให้เป็นนักกีฬาหญิงที่สวยเซ็กซี่ที่สุดในโลก เคยเรียกเสียงงืองาโดยการรับจ็อบเป็นโค้ชพิเศษให้กับเสือเหลืองบนสินดอร์ทมุนด์นะครับเพื่อทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กมัดใจหนุ่มๆไม่ให้หนีไปอยู่ทีมอื่น แม้ผลงานในสนามของเธอนะครับยังไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่คว้าได้แค่เหรียญเงินและเหรียญทองแดงจากการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรป แต่การลงสนามโอลิมปิกโตเกียว สองพันยี่สิบ นี้นะครับ เธอเจอจรัสมากด้วยหน้าตาที่อันอ่อนหวานสุดเซ็กซี่ หุ่นโคตรจะดีดีขนาดนี้นะครับบอกได้คำเดียวว่าโคตรน่ารักเลยนะครับ อันดับสาม วาเลนติน่า คอตตา จิรันโด พวกเราสายหื่นนะครับ ขอว้าวกันต่อเลยนะครับ บอกเลยว่าสาวสวยโคลอมเบียคนนี้นะครับ มาด้วยใบหน้าที่หวานฉ่ำสุดเซ็กซี่ เป็นนักธนูสาวโคลอมเบีย ที่ชาวโลกออนไลน์แชร์กันสนั่นหวั่นไหวณตอนนี้เลยนะครับ กลายเป็นอีกหนึ่งสาวนักกีฬาน่ารักที่กลายเป็นไวรัลทั่วโลกอินเทอร์เน็ต โดยคลิปดังกล่าวนะครับที่ถูกแชร์คือการแข่งขันชิงแชมป์โลกเยาวชน สองพันสิบเก้า รอบชิงชนะเลิศที่สาวน้อยวาเลนติน่าดวลกับนักธนูจากเม็กซิโก ก่อนคว้าแชมป์ไปครอบครองได้สำเร็จด้วยฝีมือเฉียบขาดไม่แพ้หน้าตาที่สวย ตามฉบับแบบสาวลาตินอเมริกาเลยทีเดียว อยากถามเธอจริงๆเลยว่าเธอพอที่จะแผงสอนในใจผมได้บ้างไหมครับ อันดับสอง โปริน่าโนรอส เธอเป็นกระแสมากเลยนะครับในตอนนี้ และยังถูกใจผมเสียเหลือเกิน ผมจึงยกให้เธอเป็นที่สองในใจผมเลยนะครับ แต่ท่านผู้ชมล่ะครับ มีอันดับถูกใจของท่านผู้ชมแล้วหรือยัง สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันเลยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วย ว่าคุณชอบอันดับไหนมากที่สุดนะครับ กลายเป็นอีกหนึ่งสาวนักกีฬาที่เป็นไวรัลทั่วโลกออนไลน์ไปแล้วในขณะนี้นะครับ สำหรับโปริน่าโนรอส นักกระโดดค้ำหน้าตาคมหุ่นดี ชาวรัสเซียที่ถูกแชร์และส่งต่อให้หมู่แฟนกีฬากันบนโซเชียล สำหรับสาวกระโดดค้ำจากมอสโกผู้นี้ นอกจากความสวยความเซ็กซี่แล้ว ความเก่งกาจของเธอเองก็ไม่แพ้กันเลยนะครับ เริ่มเข้าสู่วงการกระโดดค้ำถ่อหญิงครั้งแรกในปี สองพันสิบสี่ และสร้างสถิติเอาไว้มากมาย โดยครั้งที่กระโดดได้สูงสุดที่สุดคือ สี่จุดเจ็ดห้า เมตร สามารถคว้าแชมป์ระดับนานาชาติมาแล้วหนึ่งครั้ง และกลายเป็นตัวแทนทีมชาติรัสเซีย เข้าแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น นอกจากเป็นนักกีฬาอาชีพแล้วนะครับ เธอยังเป็น brand ambassador ให้กับไนกี้อีกด้วย บอกเลยว่าไม่ธรรมดาด้วยรูปลักษณ์ที่ดึงดูดผู้ชมและสื่อมวลชนทำให้ปิโรนาโนรอสตกเป็นเป้าสายตาทุกครั้งที่ลงทำการแข่งขัน ผมบอกเลยว่าสาวคนนี้นะ โอ้โห โคตรถูกใจผมเหลือเกินนะ แต่ท่านผู้ชมนะครับ ถูกใจอันดับไหนอย่าลืมนะ คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ อันดับหนึ่งของผมนะครับ ในช่องอาณาจักรTopHit ผมยกให้น้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ จอมเตะสาวขวัญใจชาวไทยสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกีฬาคนที่สิบของแดนสยามนะครับ ที่คว้าเหรียญทองมหกรรมกีฬาโอลิมปิกได้สำเร็จ น้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์วัฒนกิจ จอมเตะหมายเลขหนึ่งของโลกไปแล้วในเวลานี้นะครับ หลังชนะคู่แข่งจากสเปนพร้อมกับเป็นเหรียญทองแรกในประวัติศาสตร์ของสมาคมเทควันโด พร้อมกับรับเงินอัดฉีดไปแล้ว สิบสอง ล้านบาท ที่พลิกแซงชนะใน เจ็ด วินาทีสุดท้ายอย่างหวุดหวิด ทำให้หัวใจคนไทยแทบจะวางวายกันเลยทีเดียวนะครับ ด้วยคะแนน สิบเอ็ดต่อ สิบ คะแนน แล้วท่านผู้ชมคิดว่าอันดับไหนคือสาวสวยในใจของท่านผู้ชม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันเลยนะครับ